ทำพิธีบวชแล้วกาติ อัญเชิญองค์ปู่เฒ่าเจ้าโฮงแดงเข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของควายรองแล้วก็คณะควายหลวง ให้เพิ่นประทานพละกำลังให้มีกำลังแก่กล้าสามารถเล่นให้พี่น้องเบิ่งม่วนๆซึ่งตลอดจนแล้วงานเด้อ เอาก็ทำพิธีเลี้ยงกองบูชาให้แก่ควาย หลวงบูชาให้แก่คณะออกของ เพิ่นลงมาสิงสถิตอยู่ในร่างเพิ่นสิไปนำเฮาในมื้อนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสา อุกาสา ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนลงมายังภูเขาเหล่ากาวัดวาอาราม ที่อยู่อาศัยของพวกข้าพเจ้าเหล่านี้ พวกข้าพเจ้าเหล่านี้จะทำกิจสิ่งใดอย่าได้ขัดข้องในพระทัย ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาด้วยเทอญ ปริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา อวิกขิตตาจิตตา ปริตตัง ภณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวัณณะคาเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุแล้วเนี่ย ปู่เฒ่าเจ้าโฮงแดงผู้ข้าขออัญเชิญเนี่ยปู่เฒ่าเจ้าโฮงแดงเข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของควายหลวง อยู่ในคณะของควายหลวง ให้ผู้ข้าได้ทำพิธีเลี้ยงกองบูชาให้แก่คณะควายหลวง บัดนี้พร้อมแล้วเนาะนางเนาะ อมปัดอมปาย พ่อครูให้กูปายกูจังได้ปาย อมปายอมปัด พ่อครูให้กูปัดกูจังได้ปัด กูจะปัดทั้งแม่นอนเว็นพามาบังหน้า กูจะปัดทั้งแม่ผีบ้าพามาบังหลัง กูจะปัดเสียมื้อนี้วันนี้ อมตึงตัง ของหน่วยนี้ดังปานเสียงฟ้าฮ้อง ฮ้องปานแผ่นดินไหว เสียงดังไก่เย้าโยด เสียงจิ้วโกโกธา หวนหวนฟ้าฮอดลีถี ของมื้อนี้แม่นกองไม่ดู กองตั้งแต่ปู่สั่งไว้ทาลูกทาหลาน ตีว่าการโยธาก็ได้ ตีใกล้ตีไกล ตีไปตีมา ตีไปนำป่าโคก ตีก็ไปหกหกพ่อไหสุรา ตักออกมาเต็มแผง แบ่งออกมาเต็มขัน ยายปันกันให้ผู้ แล้วฟ้อนอยู่นำกอง กองไว้นี่ตีบ่อิดตีบ่เมื่อย ตีบ่เหนื่อยบ่แค้น ตีแขนซ้ายแฮงดังงัว ตีแขนขวาแฮงดังมวน หวนหวนเท่าฮอดเมืองพรหม เสียงข้าล้มขึ้นหนา ดังแก่กล้ากว่าเพิ่นทั้งหลาย กำฝ่ายซ้ายซาฮอดดีผี กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ท่านได้ยินเสียงกลองมือนี้ ผู้ไปไฮ่กะฟ้าวพากันมา ผู้ไปนากะฟ้าวพากันแล่น มาฮอดแล้วมาฟ้อนแอะฟ้อนแอนนำกลอง ท่านได้ยินเสียงกลองมือนี้ ไทเฮือนใกล้กะรีบฟ้าวมาหา ไทเฮือนไกลกะมานั่งคอยถ่า มีขันสลามาก่อน มีผู้ฟ้อนยอถ้วย ควายกินดีแซ่บซ้อย ควายตัวนี้ว่ามันควายอยู่ไฮ่แล่นมาหา ควายตัวนี้ว่ามันควายอยู่นาแล่นมาสู่ ควายตั้งแต่ปู่มารดา ควายอาสาค้ำบ้าน ควายบ่ค้านแล่นขาแข็ง กำลังแฮงขึ้นหน้า แฮงแก่กล้ากว่าช้างสาร แล่นผ่านเอาเงินก็ได้มานำ แล่นผ่านเอาคำก็ได้มาพร้อม แล่นอ้อมบ้านอ้อมเมือง แล่นบ่เคืองบ่งอ คนมาพ้ออัศจรรย์ คันไผเห็นควายตัวนี้ คันแม่นผู้เฒ่าก็ให้จูงเอาแขนหลาน คันแม่นแม่มานก็ให้อุ้มท้องแล่น คันอยากมั่นคุณแก่นให้เอามือลูบหลัง ควายยืนฟังหนีหนา ควายยืนท่าให้โจมควาย ผมตึงตังบักสีชมพูแว่นล้าน แว่นมึงล้านเพราะมันล้านหลายหู สาวอีดูนะมึงสาธุสาธุ แว่นมึงเป็นคุลุกิลิคือเต่าลงหนอง แว่นมึงหมองคือนกทาเกือกฝุ่น แว่นมึงขุ่นคือเข้ามาสามคืน ควายมึงมื่นคือตากบตาเขียด อีมัดสมิงจอมเก้าดกหนา นมสูไข่ให้สูบีบ หีสูลีบให้สูตี แมงมีเข้าให้สูไล่ ควายใหญ่เข้าให้สูยุมหัด อีมัดสมิงตูบหมูบ ลูบไปลูบมา บายไปบายมา บัดควายบักตู้กูได้รวยเล่นเล่น จดมีลูกแม่นี้ลี โอ้ยนอน